เราไม่ได้ทำแรงที่สุดของ carry มานานมาก คลิปนี้เราจะมาทำแรงที่สุดของสลิม ปาหอกแล้วซัดเลยปัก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 โอ้โหสมมติเรากด ulti กระโดดปา ชึบชึบชึบ สลิมส่วนใหญ่ก็ต้องตีแทงด้วย เนื่องจากน้องสลิมกำลังจะมี skin ใหม่โคตรน่ารักเลยครับแบบนี้ ผมเลยชิงมาทำแรงที่สุดของสลิมก่อน rune นะครับผมใส่เป็น Rampage Spirit Dragon Claw ครับ แล้วพลังแฝงผมใช้เป็น Alchemy นะครับ เนื่องจากสลิมเนี่ยจะต้องใช้ตังค์เยอะมาก ส่วนใครจะไปเพิ่มความแรงด้วยนกกระจิบหรือ Curse of Death ก็ไม่ว่ากันครับ กระสอบทรายของเราในวันนี้ก็คือน้องโตโร่ที่มีของแท้งแบบบึมบึมมีเลือด 16,948 และมีเกราะอยู่ 1,190 หน่วย ชิ้นแรกผมจะออก War Boots มาก่อนนะครับ และในเมื่อเราเอา rune Rampage มาเนี่ยยังไงก็ต้องมีดาบคีชิ้นหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะมา test item ชิ้นที่3กันครับว่าจะออกเป็นอะไรดีครับ ขอเริ่มจาก Broken Spear ครับ เดี๋ยวผมจะจับเวลาจนกว่าโตโร่ตัวนี้จะตายนะครับ เริ่ม 24.6 วินาทีครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น Morning Star ดูครับ ไปครับ 10.27 วินาทีครับ เร็วกว่าเยอะครับ ผมคิดว่ายังไง Morning ก็ควรจะมีนะ เดี๋ยวผมจะลองเทียบกับมูราดูนะครับว่ามูราจะแรงกว่าหรือเปล่า ไปครับ 17 วินาทีครับ Morning ยังดีกว่าครับ เดี๋ยวลองเป็นทารอนนะครับ เพราะว่าโตโร่ตัวนี้เลือดเยอะมาก ไปครับ 13 วินาทีครับ Morning ยังดีกว่าครับ งั้นชิ้นนี้ผมจะขึ้น Morning ไปก่อนนะครับ อ่ะ มาดูชิ้นต่อไปกันว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราลองกันที่ทารอนนะครับ ไปครับ มีแค่นี้นี่แทงเลือดลงเป็นน้ำเลยนะ 6.17 ครับ เดี๋ยวลองเป็น Broken Spear ครับ เพิ่มเจาะเกราะที่เป็นหน่วยมาดูครับว่าจะเป็นไง ไปครับ 8.08 ครับ ลองเป็นดาบแดงดูครับ ไป 8.65 ครับ ผมว่ายังไงชิ้นนี้ก็ต้องมีทารอนนะ ถ้าเราตีตัวแทงเนี่ยสลิมกับทารอนเป็นของคู่กันครับ ชิ้นต่อไปเดี๋ยวผมขอเริ่มที่ Broken Spear นะครับ เจาะเกราะเป็นหน่วยครับ ไปครับ 5.42 ครับ แรงขึ้นครับ ดาบแดงครับ damage เน้นๆ ไปครับ 5.20 ครับ ไวกว่าเมื่อกี้นิดนึงครับ ลอง Slick Sting ดูครับ เพิ่มอัตรา cri ครับ ไปครับ แต่เบาฮะ 5.82 ครับ ถ้าอัตรา cri ไม่ใช่คำตอบ ลองเจาะเกราะดูครับ เจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ลองกินุสไปครับ 5.56 ครับ ลองชิ้นนี้ดีกว่า คนออกเยอะมากครับ ธนูตีไกลครับ ไปครับ 6.15 ครับ ธนูตีไกลเนี่ยไม่ใช่คำตอบครับ ดังนั้นชิ้นนี้ครับ เป็นดาบแดงครับ ไอเทมดูเหมือนคล้ายๆยอนเลยนะ อ่ะ ชิ้นที่ 6 นะครับ เราจะออกอะไรดี เดี๋ยวเริ่มจาก Broken ละกัน ไปครับ 4.68 ครับ นี่ขนาดไม่ค่อยติด cri นะครับ ขอลองเป็นกรงเล็บเพิ่มความเร็วในการโจมตีแบบโคตรๆโหตีไวนี่ทะลุไปแล้วนะ 4.33 ครับ เร็วกว่า Broken ครับ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปครับ ดาบสายฟ้าครับ ไปครับ 4.23 ครับ ดาบสายฟ้านำอยู่ครับผม เพราะว่ามันมี damage พิเศษจากการติดดาบสายฟ้าด้วยนะครับ ชิ้นต่อไปครับ ดาบแดง 2 เล่มครับ ไปครับ โอ้ 4.98 ครับผมน้อยกว่าดาบสายฟ้าครับเดี๋ยวลองเป็น Slick Sting ดูครับไปครับ 4.73 ครับผมติด cri บ่อยจริงครับแต่ว่าไม่มี damage เสริมนะครับตอนนี้ดาบสายฟ้ายังนำอยู่ครับอีกชิ้นครับเดี๋ยวเราลองกินุสดูครับไปครับ 4.13 ครับโอ้ทำไมลองกินุสแรงกว่าวะเดี๋ยวเรามาหาค่าเฉลี่ยกันดีกว่าครับว่าไอเทมไหนดีที่สุดครับ ผมลอง test ดูแล้วนะครับลองกินุสนะครับหากตีตัวแท้งในระยะยาวนะครับจะแรงกว่าจริงๆครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชิ้นสุดท้ายกันครับว่าจะออกเป็นอะไรดีครับลองเป็น Broken Spear ครับไปครับ 3.75 ครับไปที่ดาบสายฟ้าครับผมแอบเชียร์ดาบสายฟ้านะไป 3.46 ครับตอนนี้ดาบสายฟ้านำอยู่ครับชิ้นต่อไปลองเป็นดาบแดง2เล่มครับไป ชึบ 3.71 ครับยังน้อยกว่าดาบสายฟ้าครับชิ้นต่อไปครับ Slick Sting ครับไป cri ทีหน่อยอุ้ยทุกดอกเลย 3.31 ครับเร็วกว่าดาบสายฟ้านิดนึงครับโอเคครับผมว่าน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับ Slick Sting ดูเสถียรกว่านะเดี๋ยวเราลองไปยิง carry กันดูบ้างเดี๋ยวขอลองยิง carry หน่อยสิแบบไม่มี ulti 3 นัดหาย ปาหอกแล้วซัดเลยปัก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 โอ้โหแล้วกด ulti กระโดดปา ชึบชึบชึบ แล้วสลิมส่วนใหญ่ก็ต้องตีแทงด้วย ก็แรงเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาเรียงไอเทมกันใหม่ดีกว่าชิ้นแรกนะครับเราจะขึ้นเป็น War Boots ก่อนนะครับชิ้นที่2เนี่ยผมบอกขึ้นเป็น Talon นะครับเพื่อที่เอามายืนเลนเก็บตังค์นะชิ้นต่อมาครับผมจะลงที่ดาบ cri นะครับและเดี๋ยวผมจะเสริมด้วย Slick Sting นะครับอัตรา cri นะครับตบด้วย Morning Star ครับแล้วก็ลงด้วยดาบแดงครับและเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนรองเท้านะครับมาเสริม damage จากลองกินุสครับแรงที่สุดของสลิมจะเป็นยังไงไปดูกัน ผมขอแนะนำ Golden Termgame เติมเกม RoV ถูกๆมากกว่า 50 แพ็คในเว็บเติมได้ทั้งเว็บและไลน์แถมยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกมากมายได้ตลอด 24 ชั่วโมงต้อง Golden Termgame เท่านั้นเอาละครับเราเข้าสู่ในเกมแล้วสำหรับแรงที่สุดของสลิม วันนี้เราก็อยู่กับคุณอุ้ยและก็น้องดิวนะครับเกมนี้ก็จะเรียวๆกันสักนิดนึงนะเพราะว่าเรากดมา3คนนะครับ เฮ้ยคุณอุ้ยตดดิ ผมปาหอกต่อโอ้โหโคตร chain CC สุดยอดคุณอุ้ย เป็นไก่ช่วงต้นเกมครับเป็นกระต่ายช่วง late นะครับกด ulti ไงแล้วก็โดดเข้าใส่ปาใส่โดดสวนแล้วปาหอกต่อ chain CC แบบหนักๆพยายามอยู่เรียบร้อยเรียบร้อยไหมกว่าจะตาย
ใกล้แล้ว โอ้โห
หนีเร็ว
โอ้ย
หนีเร็ว
มันฟิกเกอร์
ผมปาหอกไปและโดน chain CC กันอีกแล้ว
อุ้ยโดน
แล้วผมโดดเข้ามา
เพื่อน
ฆ่าและจังหวะนี้ผม flick ตามผม flick ตามผมซอยต่อผมพยายามซอยต่อซอยอยู่แล้วผมปาหอกไปโดนอีกแล้วแล้วผมซัดต่อขอบคุณน้องชายบอกเลยว่า4 คิวนี้เพื่อนชงทั้งนั้น เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอผม chain CC ต่อไงแล้วคุณอุ้ยตดต่อปะเรียบร้อยไงแล้วผมโดดหนีแล้วคุณอุ้ยจังหวะนี้ผมโดนอยู่มีชุบไหมชุบ เผื่อมันมีไฟแล้วตอนนี้เราได้ดาบคริแล้วนะครับก็จะเริ่มมี damage ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะแต่ก็ยังไม่เพียงพอนะ
นี่ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์
มันเสียติ๊กมันเสียติ๊ก
ผมปาหอกสวนและโดน จังหวะนี้อีลิทโดนผม
อ้าว
เตรียมติ๊กนะเมื่อกี้
แล้วผมปาหอกไปจังหวะนี้โดนไวโอไม่โดนเอาน้อนออกก่อนเอาตัวนั้นสวยมากน้องชาย ที solo queue
ฮะ
เอาผมได้สลิกสติงแล้ว
ผมจะโดด
แล้วผมปาหอกใส่ด้วงจะสิ้นพี่จะซ่วง
อย่ามายุ่ง
และรีโป้เลยจะเข้าผมรีโป้จะเข้าผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบทีมเดียวกัน
พี่โป้เรา
อ๋อ
มึงบ้าหรือเปล่า
แล้วผมปาหอกไปตรงนี้โดนม้าและม้าไม่มี ulti แล้วผมซอยอยู่เรียบร้อยม้าตายแล้วผมซอยจะอุ้ยเชี่ยแต่อีลินแรงจัด
ขยันบิ้วเหลือเกิน
แล้วผมปาหอกไปและโดนเป็นการฆ่าการและเรียบร้อย11 kill แล้วเว้ย
ยอดไปเลย
มีคนนัวอยู่มีคนนัวอยู่ผมช่วยด้วยการเติม
คนที่ไหน
damage ผมโดดเข้าไปแล้วผมได้ kill แล้วผมได้ kill 2ตัวแล้วตอนนี้มีอีลินอยู่ตรงนั้นมีอีลินอยู่นั้นผมปาหอกใส่อีลินและโดนอีลินด้วยแต่ผมกำลังจะตายผมเข้าไปเอาไม่ได้ผมต้องกลับบ้านผมไม่รู้จักนะผมไม่เกี่ยวนะเฮ้ยคุณรู้ซัดดิ
ไม่ตาย มี ฮะเอาจริงเหรอ
เอาจริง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 ผมปาหอกใส่
เดี๋ยว
เรียบร้อยเรียบร้อยอ้าวม้า
เฮ้ยมาจับนิ้วมาจับนิ้ว
มาจับมือใครมันจะจับมือใครบังไว้บังไว้บังไว้สวยแต่ผมปา ผมตีน้อนก่อนแล้วกัน ผมมีฟิกผมมีหอกแล้วผมฟิกหอกโดนจับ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 
ของแท้
และตอนนี้ครับผมได้ดาบแดงแล้วครับคุณผู้ชมครับแต่ไหนๆก็ไหนๆละผมว่าผมฟาร์มได้อีกผมขอฟาร์มต่อเอาละครับในที่สุดครับผมก็เก็บหอมรอมริบฟาร์มกันมาเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดผมก็ขายรองเท้าขึ้นเป็น
ไฟนี้น่าจะจบ
spear ได้แล้วตอนนี้ครับเราแรงที่สุดของสลิมแล้วเดี๋ยวเราจะไป fight กันครับมาดูกันว่าเราจะแรงขนาดไหนของผม full แล้วดิวเปิด พี่ดีพี่ตีหูตีทีเดียวฟิกหนีคุณผู้เตรียมชุบผมชุบผมชุบแล้วสุดยอด ผมโดดมาตีคาม้าเลยเฮ้ยผม stun สวนอุ้ยโอ้โหแต่ฮิวไม่พอว่ะยังไงคุณอุ้ยตัวนี้ ถึงเปล่า
เอาละ
มือ
ถึงแล้ว
เนี่ยขวามือเนี่ยขวามือเต็มเนี่ย
ผมปาหอกไปแล้วโอ้โหตี2ครั้ง3ครั้ง หายเลยยังไงนี่มันม้า
เอานะ
พี่ตีอยู่อุ้ยจะตายเรียบร้อยแครี่ตาย พี่ตบม้าอยู่พี่ซอยม้าอยู่แล้วพี่หอกไปโดนม้าอุ้ยเอ้า super spear ได้ด้วยแล้วผมเอาตัวนั้นตัวนั้นก็ตายเหลืออีลิน อีลินในบ้าน
ลิโป้ไปแล้วลิโป้ไปแล้ว
อยากได้ปะ อยากได้
ผมแทงให้ผมแทงให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดไม่มี
จะเอา
เออว่ะ
จะเอาจะเอากูด้วยตอนมัน และนี่ครับคือแรงที่สุดของสลิมครับเกมนี้ผมคิวไป24ตัวครับแล้วก็ทำ damage ไป 35% ครับฝากติดตามช่องคุณอุ้ยเกมมิ่งด้วย bye